สนใจอยากจะเข้าร่วมเวิร์กช็อปก็ติดต่อน้องเจมส์ได้จัดบ่อยไหม
เดือนละหนึ่งครั้งครับ
จัดอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องติดตามว่าจะมีอัปเดตทางโซเชียลมีเดีย
ครับ
ของทาง Liberator นะครับอ่าโอเค
ครับขอบคุณครับ
ต่อเลยครับ สองไมค์เลยเหรอฮะโอเค
ครับก็สวัสดีครับก็หลาย ๆ ท่านในที่นี้น่าจะเห็นหน้าเอิร์ธอยู่บ่อย ๆ อยู่แล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมเอิร์ธนะครับธนภัทรมูลกองศรีนะครับผมก็จะเอ่อทำในตำแหน่ง Community Specialist นะครับผมก็ในส่วนของกิจกรรมที่เอิร์ธดูแลเนี่ยก็คือ Live Fam Fit Fit ก็คือเสื้อตัวที่เอิร์ธใส่นะครับผมแล้วก็บ่อย ๆ ที่จัดบ่อย ๆ เลยเนี่ยก็คือ Live Fam Movie นะครับผมซึ่งกิจกรรมพวกเนี้ยเอิร์ธนะก็จะจัดแบบเดือนละครั้งนะครับผมก็ถามว่าในส่วนของแบบกิจกรรมพวกเนี้ยมัน relate กับการลงทุนยังไงใช่ไหมครับผม อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะครับใน part ของแบบ movie ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่านักลงทุนในที่เนี้ยได้ไปดูหนังร่วมกับเรานะครับผมก็จะเห็นอยู่แล้วว่าก่อนที่เราจะเริ่มหนังอะนะครับเออก็จะมีเหมือนแบบเออสอดแทรกสาระที่เกี่ยวกับหุ้นหรือว่าแบบใน part ของแบบการลงทุนในเออในกลุ่มของหุ้นในฝั่งของแบบ entertainment หรือว่าแบบ box office ที่เกี่ยวกับแบบโรงหนังหรือว่าแบบค่ายหนังหรือว่าแบบตัวหนังนั้นๆนะครับผมอือฮึก็นอกจากว่าแบบเออเราจะมาแบบร่วมสนุกแล้วก็มีแบบ participate ร่วมกับแบบเพื่อนๆนักลงทุนในกิจกรรมต่างๆแล้วนะครับผมเราก็ยังจะมีเหมือนแบบสอดแทรกสาระแบบให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้เรื่องหุ้นแล้วก็ต่างๆแบบนอกจากไทยแล้วก็จะมีแบบหุ้นทั่วโลกด้วยครับผมและนอกจากนี้นะครับผมเออในกลุ่มของแบบ She Invest เนี่ยเอิร์ธก็มีไป support ด้วยก็คงจะแบบเห็นหน้ากันได้บ่อยๆในตามแบบกิจกรรมแบบหลายๆอย่างยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ครับเอาตบมือให้น้องเอิร์ธหน่อย เขาคัดสรรภาพยนตร์นะครับ ไม่ได้เน้นแต่ความบันเทิงอย่างเดียวก็เดี๋ยวจะพยายามดึงเขาเข้ามาในเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับ แล้วเราก็สร้าง community คนที่ไปดูหนังด้วยกันเนี่ยเราก็พูดคุยกันได้ก่อนหนังเข้าหลังจากหนังออกเนี่ยนะครับ มีไอเดียการลงทุนหรือว่าช่วงนี้อยากจะคลายเครียดปรับทุกข์อะไรกันก็เชิญตามสะดวกก็สร้าง community ไปแล้วนะครับอ่ะเชิญต่อเลย ถือกระทะมาทำอะไรอ๋อโอเค ดูออกเลยว่าจะทำกิจกรรมอะไรอ่ะเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจ๊อบนะครับรัตพงษ์นาคแก้วนะครับ เจ้าของกิจกรรม Live Fam Hungry นะครับผมก็กิจกรรมที่เราจะพานักลงทุนนะครับไปทานข้าวด้วยกันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนไอเดียเรื่องการลงทุนนะครับผมก็เวลาเราลงทุนเนี่ยนะลงทุนคนเดียวมันยากใช่ไหมพี่บอย
ครับ
เราจำเป็นจะต้องมีเพื่อนครับ เส้นทางนี้เดินคนเดียวมันลำบากครับผม ถ้ามีเพื่อนร่วมแชร์ไอเดีย มาระบายความเจ็บปวด หรือมาขอไอเดียหุ้นกัน ก็อาจจะทำให้การลงทุนของเรามีความสนุกเพิ่มขึ้นได้ครับผม เรื่องอาหารผมอาจจะทำไม่อร่อยครับ แต่ถ้าเรื่องร้านอร่อยเดี๋ยวผมพาไปกินครับผม
อ่าปรบมือหน่อยเอาผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามก่อนครั้งครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อคนจะได้ตัดสินใจไปร่วมกิจกรรมกับเราได้ง่ายขึ้น
อร่อยครับ
อร่อยอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้ผมก็นึกว่าจะเล่าว่าแบบเออนักลงทุนได้คุยกันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่คือเราเราเน้นร้านอร่อยก่อน
เราต้องร้านอร่อยมาก่อนครับผม
ไปกินต้องอร่อยนะ
ใช่อร่อยด้วยได้ความรู้ด้วยครับผมมี
อาจัดบ่อยแค่ไหนฮะ
เดือนละครั้งครับผม
เดือนละครั้ง ต้องรีบลงทะเบียนนะ
ใช่
เพราะว่ากิจกรรมนี้ดูเหมือนว่าคน
กิจกรรมนี้เต็มเร็วมาก
ชอบ เข้า
จริงๆ
อ่าโอเคได้นะครับ Live Fam Hungry นะครับอ่ะเชิญต่อเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบุญสรัญยูลัคนาพันธ์นะครับ ก็ตอนนี้ดูแลกิจกรรม Live Fam Dunk นะครับ หรือพาไปเล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะครับผม ก็จัดเป็นประจำครับจำง่ายๆก็คือศุกร์สัปดาห์แรกของทุกเดือนนะครับผมหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มและกำลังจะมีเร็วๆนี้ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ยังไง พี่ๆนักลงทุนท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบกีฬาบาสเกตบอลนะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดนะครับมาพี่เบิร์ดเนี่ยชอบไปเล่นบาสแล้วก็เล่นบอลนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับไปออกกำลังกายนะครับผมผ่อนคลายแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองสถานการณ์ตลาดระหว่างพักเบรกอะไรเงี้ยนะครับจะได้กลับไปลงทุนกันแบบเต็มที่นะครับผมเรียนเชิญนะครับ
อืม ครับอ่ะปรบมือหน่อย สมาชิกเข้าร่วมเยอะไหมครับ ครั้งที่ผ่านๆมาเป็นยังไงบ้าง
อ่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านครับผม
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมีเซอร์ไพรส์คือมีทีมชาติแอบมาจอยด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
อ่ะอ่ะ พอมีทีมชาติมานี่ยิ่งทำให้เราไม่กล้าไปเข้าไปใหญ่เลย
แต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ทำแต้มเขามาช่วย support
อ๋อโอเค มาช่วยมาช่วยสอนด้วยอ่า
ใช่ใช่ครับ
ข้อเข่าพี่ไม่ค่อยดีนี่ไปได้ไหมฮะ
ไปได้ครับพี่สบายสบายยืนชูตได้
โอเคโอเค อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับคนต่อไปเลยครับ
ครับ
ครับครับ สวัสดีครับผม
ถือลูกบอลมาด้วย
อ่ากิฟต์ณัฐพลนะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ ก็เป็นเจ้าของกิจกรรม Live Fam ฟุตบอลนะครับ ก็นักลงทุนที่คลายเครียดก็เชิญมาเล่นฟุตบอลกับเรานะครับ แลกเปลี่ยนมุมมองความรู้เรื่องการลงทุนระหว่างพักนะครับ ก็เพิ่งจัดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจำง่ายๆครับ จัดเอ่อศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมเล่นบอลกันนะครับ
อ่าโอเคปรบมือหน่อยนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วคลายเครียดจากการเทรดได้ดีนะครับ เราเทรดแบบเครียดมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้ววันศุกร์นะครับ ก็ไปเตะฟุตบอลกันนะครับอ่าโอเค ต่อเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อต้นจิรวัฒน์ครับ อ่าเป็นคนที่ดูแล LibFam Homework นะครับผมก็จัดมาทั้งหมด สี่ ครั้งละ จริงๆ LibFam Homework คือเราจะเปิดให้เพื่อนๆ ที่เป็นนักลงทุนเนี่ยทุกสายเลยลงทะเบียนมาแล้วเขียนว่าตัวเองเทรดยังไง เพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มาแชร์ไอเดียของคนทุกคนเนี่ยร่วมกันในคลาสนึงจะมีประมาณ สิบสองถึงสิบแปด คนเนาะเพื่อเพื่อให้ห้องนึงกระชับแล้วก็แชร์กันได้หลากหลาย ระหว่างทางก็จะชวนทบทวนตัวเองผ่านว่าเราเทรดยังไงเรายังขาดอะไรกันบ้าง ก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยช่วย guideline แนะนำกันภายในห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะจบด้วยแนวทางการเทรดแล้วก็เราจะนั่งไล่กราฟกันประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวทุกคลาสนะครับผมก็จัดทุกเดือนนะครับช่วงปลายเดือนใครที่สนใจไม่ว่าเป็นนักลงทุนสายไหนจะเป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุนมาได้หมดนะครับผมก็เตรียมตัวดูอย่างเดือนนี้เราจะจัดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับเป็นวันวันอาทิตย์สุดท้ายรองสุดท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่ามีเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ใครสนใจติดตามกันได้นะครับผมโอเคครับ
โอ้ มี plan จะรับเยอะขึ้นไหมครับ สิบสองถึงสิบแปดนี่ลงกลัวลงไม่ทัน
จริงๆจริงๆคลาสนี้จริงๆคลาสนี้เป็นอย่างนี้ครับคือมันมันคุยกันอ่ะเอ่อได้เห็นหน้ากันอ่ะมันจะกลายเป็นว่าแชร์กันแบบจริงจังมากกว่าแล้วก็มีบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่อ่าออกไลฟ์ไม่ได้แล้วกันอ่าเป็นเรื่องไอเดียการเทรด
อ่า อ๋อโอเคคุยหลังไมค์อย่างนี้
อ่าคุยกันหลังไมค์เพราะฉะนั้นอ่ะเลยกลายเป็นว่าจำกัดประมาณสิบแปดคนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วแล้วคลาสมันก็ค่อนข้างเล็กถ้าเกิดเป็นคลาสใหญ่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุยกันไม่ถึงไม่ทั่วถึง
อ่าอ่าถ้าสมมติว่าเป็นนักลงทุนมือใหม่หรืออาจจะยังไม่เก่งมากอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรไปแชร์มากต้อนรับไหม
อ่าอันนี้ก็จะดี อ่า
welcome ไหม
มาได้เลยครับจริงๆนักลงทุนมือใหม่อ่ะมีคนที่มาเหมือนกันซึ่งจริงๆจะเป็นคนที่จะแนะนำคนอื่นว่าถ้าเกิดเป็นนักลงนักลงทุนมือใหม่เนี่ยเทรดมาไม่นานอ่ะหน้าที่ของเขาในการมาคลาสนี้คือตั้งคำถามเพราะว่าคนเราอ่ะที่เริ่มลงทุนใหม่ๆเนี่ยความยากของการเริ่มลงทุนคือเขาไม่รู้จะถามอะไร
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามาเจอคนที่มีประสบการณ์เยอะๆเทรดมานานๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะๆเขาถามอะไรแล้วเขาจะเกิดคำถามของตัวเองเพื่อตั้งคำถามแล้วก็กลับไปหาคำตอบด้วยตัวเองได้
ครับ โอเคอ่าดีมากเลยนะครับเชิญเลยนะครับมาร่วม
อ่า อ่า
homework กันนะครับท่านต่อไปเลยครับ
อ่า ครับผม
ชื่อบุ๊กนะครับทศพรเลขานันทพงศ์ครับผมอ่าปัจจุบันทำงานอยู่ในส่วนของ Product Marketing นะครับ ก็ด้วยความที่ในส่วนงานที่ทำอยู่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ Product ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าแอปเทรดเว็บเทรดหุ้นไทยหุ้นนอกหรือแม้กระทั่งกองทุนเองก็ตามนะครับ แล้วตัว Product เองเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับลูกค้าโดยตรงเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงจะสามารถเจอกันได้ในทุกๆกิจกรรมนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเจอกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ สามารถเดินเข้ามาคุยได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าอยากจะมี feedback มีคำติชมมีให้คำแนะนำอะไรต่างๆเงี้ยก็คือทางเราพร้อมรับฟังเสมอนะครับ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งไม่ไม่ใช่เรื่อง Product Liberator เองเนาะอยากคุยเรื่องแบบการลงทุนมามาระบายตลาดไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ยินดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเองก็เป็นแบบเทรดเดอร์เป็นนักลงทุนเหมือนกันคิดว่าอ่าเราแบบเหมือนอ่าแชร์ความรู้แชร์อะไรเรื่องเดียวกัน เราเข้าใจความรู้สึกกันครับผม
อ่ะทำไมงานของคุณดูดูเครียดกว่าชาวบ้านเขาคนอื่นเขาไปทำกิจกรรมอะไรคุณมาเป็นพื้นที่ระบายให้คนอื่นอย่างนี้
ดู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 เครียดนะ จริงจริงๆไม่เหมือนแบบเป็นเป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยมากกว่านะฮะคอยคอย support เพื่อนๆที่ดูแลกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ อ่าโอเคถ้ามีปัญหามีคำแนะนำติชมนะครับชมได้ด้วยนะไม่ใช่ติได้อย่างเดียวนะครับก็บอกน้องเขาได้นะครับอ่าโอเคได้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านสุดท้ายเชิญเลยครับขอบคุณมากครับที่เปิดตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อฟธนเดชนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนา Product ขององค์กรนะครับ ก็ อย่างแรกที่อยากจะพูดวันนี้ผมคง ไม่กล้าที่จะพูดว่าพวกเราทำอะไรไปบ้างนะครับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการที่ไม่ราบรื่นทั้งฝั่งแอปพลิเคชันแล้วก็ พี ซี ทีนี้ผม อยากจะขออนุญาตเป็นตัวแทนทั้งฝ่ายทั้งทีมฝ่าย ไอ ที นะครับ แล้วก็ทุกหน่วยงานในองค์กรที่เกี่ยวข้อง กราบขอโทษลูกค้าทุกคนนะครับ เอ่อพวกเราเข้าใจดีครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันทำให้ทุกท่านต้องเสียเวลาเสียโอกาสทางการเงินแล้วก็เสียทรัพย์ในกรณีที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับเราคงไม่ได้อยากจะบอกลูกค้าว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วและเราก็รับฟัง feedback ของลูกค้าทุกท่านทุกคนและขอขอบคุณจากใจจริงที่ถึงแม้ทุกท่านจะต้องเสียเงินกับ feedback นั้นแต่ทุกท่านก็ยังเลือกที่จะบอกเรานะครับเราขอบคุณทุกท่านมากจริงๆและด้วยวัฒนธรรมองค์กรวิสัยทัศน์ขององค์กรผมขอให้สัญญาแทนคนในองค์กรทุกคนว่าเราจะยังปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไปอีกธุรกิจเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำกำไรจากการเก็บค่าคอมมิชชั่นของทุกคนแต่ feedback ของทุกคนคือกำไรของบริษัทครับขอบคุณครับ
คุณพูดขนาดนี้แล้วผมจะ